สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งทุกทุกท่าน มาพ้อกันช่วงยามมื้อแลงเนาะค่ะ มาเจอกันช่วงบ่ายค้อย ใกล้มื้อใกล้เว็นเข้ามาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ใกล้วันรวยแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้อุ๊ก็จะได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปตามแนวทางของบ่าวเซียงคนเมืองผีว่าซั่นนะคะ หลังจากสองงวดสามงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าสองโตสามโตตรงๆเลยนะคะ งวดว่างหันก็เข้าสองโตค่ะ เฉียดแตกสามตัวค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าหลุดเนาะ มันเข้าบ่ตรงเป้าแหมค่ะ ทุกงวดเขาจะให้ตรงๆเลยเนาะ บัดนี้ก็พอดีเดี๋ยวไปเห็นบ่าวเซียงนั่งข้อหม้ออยู่หั่นแหมค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมาแต่หลกหญ้าว่าซั่น ก็เลยนี่ล่ะสิเอิ้นเพิ่นมาถามเบิ่งจักหน่อยว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันดีบ่ เพิ่นได้โตใด ก็สิได้เข้าไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะ บัดห่าเข้าสามโตเป้งๆ ตรงๆ คือซุงวด เพราะว่างวดว่างหันมันหลุด หลุดหน่อยนึงค่ะ เฉียดแตกสามตัวเนาะ แต่ว่าเลขของเพิ่น เลขนอกกรอบของเพิ่นระวังให้ดีเลยเนาะค่ะ ส่วนใหญ่หรือส่วนมากเลย คือแทบไม่หลุดเลย มันจะเข้าวิ่ง ถ้าคุณผู้ใดมักเมื่อย ผู้ใดมักแล่นนะ คือแล่นได้เลยเนาะค่ะ เลขนอกกรอบของบ่าวเซียงคนเมืองผีเนาะ ไปค่ะ ไปฟังเพิ่นเว้าดูว่าเพิ่นสิเว้าว่าจั่งใด เพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะ
เดี๋ยวเว้าย้อนหลังจักหน่อยซะก่อน ให้เพิ่น ให้เอฟซีเฮาฮู้ซะก่อน เฮาให้เลขไปนะ อันนั้นก็คือเลขยมทูต บ่าวเซียง ส่วนเลขฝันเลขหยังนี่ เฮาก็สิค่อยเว้าเป็นทีละขั้นตอนไป เพราะว่าเพิ่นสิว่าเฮาให้เลขหลายโต เพราะว่ามันมีเลขฝันกับเลขกำลังวัน เลขอิหยังที่เฮาลงไปแม่นบ่ นี่มา นี่ เอา อันนี้คือเป็นในส่วนของเลขอันนั้นที่เขียนไว้ให้ละ มื้อนั้นละ ที่บ่าวเซียงเขียนไว้ อันนี้คือเลขต่องวด ยกขึ้นจักหน่อยนะ บ่าวเซียง เออ นั่นล่ะ อันนี้เป็นเลขต่องวด ให้ตั้งแต่ต่องวดบ่าวเซียงเด้อพ่อพี่น้องครับผม นี่ เป็นเลขต่องวดบ่าวเซียง แต่ว่าคลิปนี้มีทีเด็ด บ่าวเซียงเพิ่นว่าเพิ่นลงไปไหว้ปู่ศรีสุทโธ ปู่พญานาคพุ้นน่ะ อยู่ใต้พื้นพิภพพุ้นน่ะ เออ นี่ครับ เพิ่นให้มาลักษณะนี้เด้อครับ ต่องวดนะครับ นี่ เอา พี่หน้ามึงเด้อครับพ่อพี่น้องครับผม ผมสิจึ้งไว้ประมาณจัก 2 นาที นาที 2 นาที ให้พ่อพี่น้องได้จดทัน นี่ ให้แนมดีๆ เลขตัวเลข 7 นี่ให้แนมดีๆ บ่าวเซียงนี่เลขนอกกรอบนี่คือเลขจับเป็นตัววิ่งได้เลย งวดใดงวดนั้น คันผู้มักวิ่งมักแล่นหวา นี่ครับ โอเคบ่าวเชียง เอาลงบาดนี้เฮามาเว้าเรื่องฝันบัดนี้เนาะเฮามาเว้าเรื่องฝัน บาดนี้มันโค้งสุดท้ายแล้วมื้ออื่นเลขก็สิออก FC เพิ่นก็ท่าคว้างตัวเลขจากบ่าวเชียงอยู่ เพิ่นผู้เพิ่น มักเลขเฮาผู้เพิ่นอยากซื้ออยากตามเฮาน่ะนะ มีความคืบหน้าบ่ในส่วนตัวเลขตั้งแต่เฮาปล่อยเลขไปแล้วแล้วเฮามีฝันอีหยังเพิ่มเติมเข้ามาบ่เป็นหยังหัวคลิปคือเว้าเป็นตะมั่นใจคักแน่แท้ซั่นเด้ หัวคลิปน่ะ วันนี้สิให้ถูกทั้งประเทศพู้นน่ะมันธรรมดาบ่ มีเท่าใดทื่นมันลงไปทั้งมันลงไปพู้นล่ะ บ่แม่นธรรมดาดิเนาะ ให้ว่าแปลว่างวดนี้บ่แม่นธรรมดาบ่าวเชียงนี่มั่นใจแล้ว นั่นต่อไปฝันว่าจังไดเอาเป็นหยังคือได้มั่นใจปานนั้น
ฝันว่าไปเที่ยวเมืองพญานาค
บานเนี่ย
ครับ
พญานาคตนใดล่ะพาไป
ยมทูตพาไปเที่ยว
โอ้ยมทูต ยมทูตพาไปเที่ยวแต่ว่ายมทูตนี่เป็นไกด์พาไปเที่ยวเมืองพญานาค
ครับ
โอ้คือหลายขั้นตอนแต่ว่าพญานาคคือว่าพาไปโลดวะเป็นหยังคือต้องผ่านยมทูตวะ เนาะ คือเฮ็ดหลายขั้นตอนแต่ผู้นี้เนาะพอดีไปเที่ยวแล้วไปพ้อไผ
ไปพ้อ หยังล่ะ พญานาค
ไปพ้อพญานาค
ครับ
มีโอกาสได้สนทนากับเพิ่นบ่
บ่
เอ้าบ่ได้คุยแล้วให้เลขให้เบอร์กันจังไดซั่นนี่บัดนี้ เพิ่นว่าจังไดอะว่าเพิ่นตัวเลขตัวเบอร์เพิ่นให้เลขโลดบ่หรือเพิ่นเขียนให้หรือแบบใดไปฮอด
มันก็บอกมันเขียนให้
เพิ่นเขียนให้เลย
ครับ
ไปฮอดเพิ่นเขียนให้เลยแต่ว่าที่จริงแล้วตามหลักแล้ว
ครับ
ในโลกของวิญญาณในโลกของไอ้อีกภพหนึ่งน่ะเขาเจ้าบ่ได้เว้ากันด้วยปากเขาเจ้าเว้ากันด้วยจิตดิแม่นอันนี้ก็ เว้าตามหลักความจริงมันเป็นจังซั่นมีผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นเว้าอยู่ ในฝันน่ะบ่ได้เว้ากันปากบ่ต้องติงแต่ว่าสื่อสารด้วยจิตฮู้เรื่องกันเลยว่าซั่น เพิ่นว่าจังซั่นลงไปเมืองพญานาคนี่บ่ต้องเว้าให้ยาก เอาจิตเว้ากันฮู้ สู้ฮู้กันโลดว่าซั่น แต่ว่าตัวเลขนี่เพิ่นเขียนให้โลดบ่บ่าวเชียงได้กำหนดจิตบ่กำหนดจิตถอดจิตไปเว้ากับเพิ่นว่า ขอเลขขอเบอร์แหน่จังซี่ ในนั้นบ่ฮือยมทูตเป็นผู้สื่อสารให้
อืม อันฝันลงไปเที่ยวของเพิ่นซื่อ
ลงไปเที่ยวนำเพิ่นซื่อๆแล้วเลขได้มาจังไดบัดนี้
ครับ พญานาคบอกเพิ่นเขียนให้
พญา โอ้เพิ่นเขียนให้เลย
ครับ
ตัวแดงจึ่งครึ่งพุ่นบ่
ครับ
โอ้ ฮะ เพิ่นเขียนให้ตัวใดนะ
เขียนให้963
963
ครับ
พญานาคเนี่ยเขียนให้963เขียนให้แต่บนบ่ล่างเพิ่นให้บ่
ครับ ล่างจะให้81
แน่81มันก็มาตรงกับเลขเจ้าตัวนี้ มาตรงกับเลขบ่าวเสียงตัวนี้แม่นบ่
ค่ะ
บ่าวเสียงให้81ไว้เด้แม่นบ่
แม่นแห่งแต่ตองวดเลยล่าง 81โอ้
อุ้ยแม่นแล้วสัมพ่อแม่นมั่นใจปานนั้น
ย
สัมพ่อแม่นบ่าวเสียงมั่นใจปานนั้นพี่น้องเอาเบิ่งดูเอาเบิ่งดูอยู่ไสเลขบ่าวเสียง
นั่นดิ
นี่
ถือไว้นะ
มันมาตรงกันพอดีสัมพ่อแม่นบอกว่ามีเท่าใดทื่นลงไปทางมันลงไปล่ะแม่
ให้แต่ตองวดเลยได้นี่18 ล่าง
ให้ตั้งแต่ตองวดโอ้สัมพ่อแม่นความมั่นใจเพิ่นเกิดย้อนว่า มันมาตรงกับเลขพญานาคพี่น้องนี่เด้ เนี่ย โอ้ย บ่แม่นธรรมดา ให้วานมาตรงกันกับ เลขที่ให้ไว้ลางคนปฏิว่าโอ้ยแห่งสัมภาษณ์หลายแห่งให้เลขหลายโตแต่ว่าเบาเสียงบ่แม่น
มื้อนี้บ่หลายเลยเด้นี่
เอาก็ให้มันเป็นตัวเก่าที่พญานาคเขียนให้นะมันเป็นตัวเก่ากันกับเลขเพิ่น ให้มาต่องวด
แม่น
นี่พี่น้องครับโอ้แน่นอนนี่ดีเบาเสียง
ว่าพญานาคมาให้3ตัวโค้งสุดท้ายบ่ว่าเที่ยง
ครับ
โท
ต้องพ่อบอกว่าถือมันลงไปแล้วแหม
เทือนมันลงไปทางมันลงไปวะนี่แม่ วันบ่าวเสียงสิเว้าคำจังซี่บ่เป็นนี่
เนาะ เรามั่นใจแฮงเด้
ก็มั่นใจแฮงจนเว้าจังซี่เป็นปกติ เป็นคนระเบียบเรียบร้อยดิ
บ่ค่อยเว้าเด้
บ่าวเสียง บ่ใครเว้าบ่ใครปากบ่ใครติงพร้อมนั่งอยู่ไสนั่งอยู่หั่นบ่ใครตูดไปไสย้อนว่าเก็บฤทธิ์สีดวงหรือหยังติงคิงแฮงบ่ได้
โอ้
อ้าวโอเควันนี้โซ่เรียกให้ FC เบิ่งในเขียนไว้ให้แล้วก็ได้
ตัวนี้ช่วยนะเสียง
เอา
โทษออกไป
เดี๋ยวจับไว้ในเด้อบ่าวเสียงเอา โซ่ตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งในให้เพิ่นเห็นชัดๆตัวเลขก็ได้เอา
อันนี้เดี๋ยวหนูหนีบให้ว่าเที่ยงมันจังได้เห็นบ่
เอาลงมา
เห็นอยู่บ่โอ้
เอาลงไป เบิ่งเอาเด้อครับพ่อพี่น้องโค้งสุดท้ายบ่าวเสียงเมืองผีงวดวันที่16สิงหาคม2568ให้บนมา963ให้ล่างมา81ครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับบนเป็นล่างได้ล่างเป็นบนได้3ตัวก็ตัดเป็น2ตัวได้เอาตามสะดวกพ่อพี่น้องเลยนะครับบ่าวเสียงให้มาในลักษณะนี้ครับผมลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับพ่อพี่น้องถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางเสร็จแล้วครับเนาะ อย่าว่ากันมองนี้ก็ได้มันเป็นเรื่องธรรมดา เด็กมันที่ถือที่ผิด นี่เอาลงไปเห็นไปบัดนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วเอา เห็นแล้วเอาลงบัดนี้บ่าวเชียงเอาลงแล้วเอาลงเลยบัดนี้ เอาว่าเพื่อนความมั่นใจมั่นใจตาตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ จักเปอร์เซ็นต์บ่าวเชียง
ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงิน ซื้อแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวกินท่า
มาติทั่ว ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงิน
ครับ
ซื้อแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวกินท่าผู้ใดอยากได้รถก็ไปซื้อรถท่ารถ
ครับ
ว่าคันอยากเป็นหนี้ว่าซั่นบ่ <laughs> โอเคโอเคขอบคุณบ่าวเซียงหลายๆครับผม